ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผมตอนนี้ก็ขากลับแกลงครับผมเจอ รถบรรทุกรับแจ้งเป็นรถบรรทุกนมโรงเรียนนะครับพลิกคว่ำอยู่นะครับเลยตู้ตำรวจทางหลวงสงสนมานะครับก่อนถึงแยกกระเฉดนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ก็บาดเจ็บเขาบอกไม่มีครับผมไปกับรถอีกคันหนึ่งแล้วครับ เป็นรถบรรทุกสี่ล้อใหญ่ครับยี่ห้ออีซูซุนะครับผม นี่ครับพลิกตะแคงอยู่ข้างทางเลยครับ นี่มีร่องรอยด้วยนะครับร่องรอยเหวี่ยง หมุน นี่นะครับรอยตั้งแต่กิ่งไม้ที่วางไว้นะครับแล้วก็รอยดำๆบนถนนเนี่ยครับ นี่ครับ อยู่บนถนนสุขุมวิทครับผมก่อนถึงแยกกระเฉดครับผม บาดเจ็บไม่มีนะครับนี่ลักษณะนี้ครับ ลองข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ รถเนินพระสามสามก็อยู่ลิบๆนู่นครับ นี่ครับ พลิกตะแคงอยู่เลยครับ แล้วก็ตั้งแต่กิ่งไม้เนี่ยครับที่วางไว้ครับ พื้นผิวถนนดำๆไปนู่นนะครับ ก็คนขับไปแล้วครับไปรถอีกคันนึงแล้วครับ บาดเจ็บไม่มีนะครับผมบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ไม่ประสงค์รอพอนะครับผมรับแจ้งว่าเป็นรถบรรทุกนมโรงเรียนนะครับ ก็อยู่ไหลทางนะครับผมฝั่งซ้าย ก็ไม่กีดขวางการจราจรเท่าไหร่ครับผม ก็กู้ภัยก็จุดกระเฉดก็กลับไปแล้วครับเจ้าหน้าที่ก็กลับไปแล้วครับเพราะว่าไม่มีคู่กรณีเดี๋ยวรอรถยกมวสี่นะครับ รถเส้นนี้วิ่งเร็วด้วยครับ รับแจ้งว่าเห็นว่าขับมาดีๆแล้วรถมันเหวี่ยงครับมันเหวี่ยงแล้วก็ตะแคงไปเลยครับ นะครับ ข้ามฝั่งนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ ดีครับคนขับไม่เป็นไรมากครับ นี่ครับ ตะแคงข้างเลยครับ ก็ กระจกหน้าแตกครับ กระจกแตกแต่เดี๋ยวเขาคงจะมากู้ครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสั้นๆครับผมก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่องแสบเนินพระสามสามครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพลงนี้ครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ